ปลาอะไรขึ้นแบบนี้ เอาเฮ้ยได้ไงวะ
เอิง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 เอย ลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยทอดแหครับหมายนี้เมื่อปีที่แล้วลุงเนตรก็มานะ ลุงเนตรกำลังรู้ว่าน้ำแห้งมีแต่รอยคนหา น้ำขุ่นติ้วเลยครับ ลุงเนตรกำลังรู้ จะมาช้าไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิป ลุงเนตรทำไม่ทันจริงๆคิดถึงเพื่อนๆมากไม่ได้ลงคลิป วันนี้เลยพามาทอดแหเดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันหมายนี้น่าลุ้นมากเสียดายมาช้าครับมาช้า <laughs> เนี่ยครับหมายเนี้ย ลองดูเนาะลองดู แหเจ็ดศอกเหมือนเดิมแหเจ็ดศอก ปลาสี่เซน ทันไม่ทันเร็วรู้ปลา จริงๆลุงเนตรก็นั่งรอปลาขึ้นนานเหมือนกันนะ แต่ลุงเนตรจะตัดคลิปออกครับให้มันสั้นลงเนาะ บางทีรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงครับ กว่ามันจะขึ้น ปลาดุกขึ้นนี่เองนี่ใกล้ๆนี่ <laughs> ปลาดุก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปลาอะไรขึ้นแบบนี้ ลองดูลองดู ขึ้นใกล้ๆนี่เอง โอ้โอ้โดด ปลาอะไร ขึ้นใกล้ๆนี่เอง โอ้ยเป็นไม้ เป็นไม้ครับ โอ้โห น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย ปลาอะไรขึ้นแบบนี้ ปลาดุกหรือปลาช่อน <coughs> บุ๊บ ทันหรือเปล่า ลมครับลม ลมเยอะเลย ก็น่าทันอยู่นะขึ้นแบบเนี้ย หายแซบ ไม่เจอเลย อะไรอย่างนี้ไม่ทันอีกเหรอ ไม่ใช่มั้ง <laughs> ขึ้นอย่างนี้ยังไม่ทันไม่ใช่มั้ง อู้ย อู้ปลาช่อนปลาช่อนออกแล้วมั้ง อู้ มีมีมีตัวใหญ่ด้วยปลาช่อนปลาช่อน ไปไหนเลย อู้ จับไม่อยู่ ไปไหนละ โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยกดตีนแหใหม่ ปลาช่อนตัวสวยเลยครับ ไปไหนแล้ว จับไม่อยู่ โอ้ตัวสวยเลยนะ ถ้าได้ก็โคตำน้ำพริกเลยครับตัวใหญ่ ใหญ่เหมือนกัน อืม หายแซบ อุ้ย ไปไหนละ โอ้ออกแล้วมั้ง ไปไหนละ เออ จับก็ไม่อยู่ ออกแล้วมั้ง ตัวสวยเลยนะ โอ้ตัวนี้ปลาดุกปลาดุก โอ้เหลืองซึกปึ้ง ตัวนี้เหลืองซึกปึ้งครับ แต่ปลาช่อนมีตัวนึงตัวใหญ่เลยนะขนาดแขนเนี่ย อยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองเหลืองซึกปึ้งครับเหลืองซึกปึ้ง นี่ครับ เดี๋ยวกล้องไว้ใกล้ดีกว่า นี่นี่โชว์หน่อยเหลืองซึกปึ้ง แต่ปลาช่อนอยู่ในแหน้องเน่เรายังไม่ออกนะตัวสวยเลย ปลาดุกเหลืองซึกปึ้งมาตัวละ ไอช่อนยังอยู่หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยปลาอะไรอู้ อู้ปลาเยอะเลย ปลาอะไรเมื่อกี้ โอ้โห ไปไหนละ โอ้มีปลาหลายตัวนะเนี่ย ไม่ได้ครับปลาช่อนหายแล้ว เสียดายครับ ตัวสวยเลย อืม เอาไหมเอาไหม จับแล้วจับไม่อยู่ หายจริงๆ ปลาขึ้นดีมากเลยครับ แต่เอาไม่ได้ ปลาช่อนตัวหนึ่งตัวขนาดแขนนะครับลุงเนตรกำแล้วนะจับแล้วอ่ะหลุดมือ หายแซบ อยู่ในแหแท้ๆ เอาไม่ได้ ยังดีได้ปลาดุกตัวครับเหลืองซึกปึง <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มันจะพอได้ตำน้ำพริกไหมวันนี้ที่แน่ๆได้ตัวนึงละ ที่เห็นลุงเนตรทอดแห แล้วมันไม่ ตรงปลา ลุงเนตรจะทอดดักหน้าปลานะครับไม่ใช่ว่าลุงเนตรจะทอด ตรงที่ปลาขึ้นเลยนะลุงเนตรจะดูน้ำหางมัน น้ำลึกอ่ะถ้าเราทอด ตรงที่ปลามันขึ้นอ่ะไม่ทันนะครับเราต้องดักหน้าอย่างเดียว ลุงเนตรจะทอดแบบนั้นนะครับเทคนิคลุงเนตรนะ ดูน้ำหางมันครับมันไปทางไหน โอ้ยนู่นครับ ไม่ถึงโอ้โห ยังใจยังใจ ถ้ามีสามขายืนกลางน้ำนี่เสร็จแน่แบบนี้นะ โอ้โหตัวใหญ่เลยนะน่ะ ขึ้นจะจะเลยไม่มีปัญญาเอามัน ใกล้อีกสักนิดลุงเนตรเอาแล้วนะเนี่ย โอ้ โอ้ ทันไม่ทันไม่รู้ครับ เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน ลองดูครับลองดู ทันหรือเปล่า ไม่เจอเลยครับ โอ้ โอ้ ช่อนครับช่อน เอา ปลิมปลิม ช่อนครับพอได้ตำน้ำพริกครับพอได้ตำน้ำพริกโอ้ดูว่าจะไม่ทันตัวสวยเหมือนกัน โอ้ย มันมันมัน น่าจะตัวเดียว ไม่เจอแล้ว โอ้ย โอ้ย ช่อนช่อนช่อน ตัวเดียวครับตัวเดียว โอ้ใกล้ใกล้ไกลวะ โอ้ใกล้ใกล้ไกลวะ ขึ้นใกล้นิดเดียว กดตีไปก่อนตรงนี้น้ำไม่ลึกครับ ทันหรือเปล่า โอ้ โอ้โอ้โอ้ ปลาอะไร ไปไหนเลย เมื่อกี้โดนอยู่ครับ ไปไหนเลยดินมันแข็ง ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่เป็นได้เหปลาน้อย
โอ้ ที่แต่ว่าเฮ้ยปลาแต่ว่า ปลากันนี่
โอ้ ช่อนน้อยช่อนน้อย
อ่าน
<laughs> ช่อนน้อย เอาพอได้ตำน้ำพริก
ก้าต้มยำนะก้า
<laughs> ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่ นะครับ พอได้ตำน้ำพริก ขึ้นใกล้ๆแบบนี้รอดยาก ตัวเดียวเนี่ย อืม อืมเงี้ย ตัวเดียวครับ อะไร ไม่ใช่
ลาบหมอเมื่อกี้ออกนี่ออกจากโอ้ แม่หมอนี่เมื่อกี้เราไปดึง
โอ้ปลาดุกนี่ อุ๊บ ปลาดุกปลาดุกบดเอา ดุกหรือปลาช่อน <laughs> ดุกหรือปลาหลิมลองพอเหรอ บดนี่
เออเนี่ยออกอีกแล้วใช่ไหมน่ะ
กดตีด้วยก่อนครับ ปลาหมึงอย่าง ปลาดุกหรือปลาหลิม พอปลาดุก อืม เป็นไงเฮ้ ตัวบอกพ่อใหญ่ ปลาเหมียงนี่ ปลาอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ชนใส่ โอ้ กดตีไว้ก่อนเพื่อความมั่นใจ โอ้ดินมันแข็ง อืม เมื่อกี้เจอตรงเนี้ยปลาอะไร
ย่ำนะย่ำนะย่ำลงนะ
น้ำแค่นี้ก็ยังชั่ว
อย่างนี้ จมอ่ะ ไปสูบน้ำวะ
เมื่อกี้เจอนี่นี่
โอ้เอ็ดเอ็ดคนไหนเนี่ย นั่นเลยดิ
ทันอยู่นะ โอ้ มันเป็นอีดูนี่
ใจ เกียนนี่ก่อนบอกให้
โอ้
รถอย่างนั้น มันเหลือว่ะ วันเห็นหมานได้ว่ะมัน เนาะ
ไปไหนเลย
เออได้บอได้บอ
ปลาดุกครับปลาดุกเหมือนเป็นปลาดุก อืม เอ้า ไปไหนละ น่าจะเป็นปลาดุก
โอ้มันอยู่ไหนน่ะ มัดติดกันอยู่เนาะ
หายแซบ
ที่ตรงไหนหัวคอ อ๋อรุดละรุดละ
เอ๊ะอุ๊ย
กลางมันมันมัน มันอยู่เนาะ เออนี่นี่รุดใหญ่นี่รุดแล้วรุดแล้ว โอ้พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่จัดการเลย
โอ้ เหลืองสึกปึ้ง
โอ้โม่โอ้แม่นว่ะเก่งเว้ย
ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุก
ปลามือเลยว่ะ
โอ้ บดขึ้นมาครับลุงได้ว่ามันเป็นปลาดุกนะ เอาพอได้ตำน้ำพริกครับ
โอ้ยทำกี่มือเนาะน้ำพริกเนี่ย เห็นที่มันก็ตำแล้ว
ดุกดุกดุก <laughs> เหลืองซึ่งปึ้ง ปลาธรรมชาติครับปลาธรรมชาติ
นี่บนนี่
โอ้ย แค่นี้ก็พอใจละ
โอเคอะ
มีสักตัวไหม
มันหมานเนาะปาก
มีคู่ไหม
เรานี่ไปนี่นี่เนอะ แม่นบ่เออ ดึงข้ามมาเลย โอ้ออกลูกกลางมันบ่เฮ้ย ลากก็ผลเนาะในพี่เนาะ ติดก่อนติดก่อนติดกันนั่นน่ะติด
ตัวเดียวเนี่ยมั้ง ปลาดุกปลาดุก ไม่มีแล้วครับตัวเดียวเนี่ย
โอ้หมานลูกแหคนเนาะ
อ้าว
ยาวเนาะ
หนองธรรมชาติแบบนี้ครับปลาดุกปลาช่อน มีคนมาหาปลาด้วยเขาลากตะข่ายกัน ลากตะข่ายทอดแห ลุงนี่ทอดอีกสักทีจะพอแล้วครับจะกลับบ้านละจะมืดแล้วครับ แค่นี้ก็พอได้ตำน้ำพริกละ วันหน้าคงมาใหม่เนาะ จะมืดแล้วครับ โอ้ปลาอะไรลองดู ได้ไม่ได้ก็พอ กดตีนแหไว้ก่อนครับ
ต้อมกุญแจเราไปแล้วเหรอ
โอ้ยดินมันแข็งจังเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ ลองดูลองดู
ก็หลิมนะฮะ
ปลาอะไรตุ๊บขึ้นมาเนี่ย
หลิมแน่เลย ใหญ่เหรอ
ทันหรือ
โอ้ปุ่นโอเค ส่งเลยว่ะ
ก็น่าทันอยู่นะขึ้นแบบนี้ แต่ดินมันแข็งเหลือเกิน ไม่เจอเลยครับ ไม่ทึกเลย ไม่ทึกอุ๊ยปลาอะไร ใช่หรือเปล่า ไปไหนละ ไม่เจอเลยครับ
ออกที่นี่ตุ๊บเลยอ่ะ
ไปพอพอพอ
โอ้นั่นน่ะจี้นะให้มันยังอยู่อยู่เนาะ
ไม่มี
ใหญ่นะ
เอ๊ะ อะไร
แหงไปเด้อ
โอ้ โอ้ ปลาดุกปลาดุก อืมอยู่ยังไงเนี่ย เนี่ยครับปลาดุก
ปลาอะไรครับ
ปลาดุกปลาดุก
ของที่แล้วบอก เล่นน้ำพริกคนละครกใหญ่ๆเลย โอ้โต้ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้จับยาก
ยากเหรอ หวบเลย
เอา ทีสุดท้ายทีสุดท้าย เหลืองซึ่งปึ้ง เอา นี่ครับ ดุกดุกดุกพอได้ตำน้ำพริก <laughs> พอแล้วครับพอละ เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่เนาะจะมืดละ นึกว่าไม่เจอ อืม ดุกดุกดุก ไปสรุปผลงานกันดีกว่า มามามาสรุปผลงาน ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ หมายธรรมชาติหมายนี้ โอ้โห นี่ เป็นไง พอได้ตำน้ำพริกไหม ช่อนสองดุกสามครับ โอ้เหลืองซึกปึ้งได้สามตัว ช่อนสองตัวตัวสวยๆเหมือนกันนะ ก็ถือว่าไม่เล็กอะครับ เนี่ยปลาธรรมชาติของจริงครับ <laughs> นานๆออกมาเจอหมายครับ สวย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  แบบนี้เมียไม่ด่าละ <laughs> ครับ วันนี้ลุงเน่ก็พามาทอดแห ก็พอได้ตำน้ำพริกเลย นักตึกกึก <laughs> ได้ห้าตัวครับ ช่อนสอง เหลืองสึกปึ้งสามเหลืองสึกปึ้งหรือปลาดุกนั่นแหละ หมายนี้ปีที่แล้วลุงเนตรก็มานะ ที่ลุงเนตรลื่นล้มนั่นแหละ ลุงเนตรกำลังรู้ว่าน้ำแห้งครับ รอยคนมาหาเยอะเลยถ้าลุงเนตรรู้ว่าน้ำแห้งตั้งแต่ทีแรกเนี่ยโอ้โหถ้าจะสนุกเลยตอนนี้ปลาก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ แต่ก็ยังพอได้ตัวอยู่นะหาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับหากินกับธรรมชาติเนาะหากินจริงๆ ก็ถือว่าไม่แห้ว เดี๋ยวลุงเนตรจะมาอีก แบบนี้มันแน่ <laughs> ไปกลับบ้านครับจะมืดละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก นักตึกกึก ไม่แห้วครับไม่แห้วกลับบ้านกลับบ้าน